สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็น amazfit t rex pro นะคะ ของคุณ surachai นะคะ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ อาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะ ตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะ อ่ะอันนี้เป็นด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ทดสอบการชาร์จนะคะ อันนี้เสียบสายชาร์จ ถอดสายชาร์จ เสียบสายชาร์จนะคะ นี่นะคะ ถอดสายชาร์จเครื่องไม่ดับแล้วนะคะ ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up เลื่อนด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวานะคะ นี่นะคะ
เนี่ยมันอยากได้เจอตึงๆใช่เหรอ
เลื่อนขึ้น เลื่อนลงนะคะ นี่นะคะ
อืม
นี่นะคะ โอเค
มันก็เห็นว่า
พวกนาฬิกา Amazfit นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ